อุทยานแห่งชาติภูเรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมได้ตลอดทั้งปี ซึ่งการมาเยี่ยมชมในช่วงเวลาที่แตกต่างกันนั้นทำให้เราได้เห็นธรรมชาติที่งดงามและหลากหลายไม่ซ้ำกัน ที่นี่มีจุดตั้งแคมป์ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวให้ได้แวะเวียนมาพักผ่อน และการมาสัมผัสบรรยากาศอันหนาวเย็นพร้อมรับแสงแรกในยามเช้า นั่นก็ถือเป็นประสบการณ์อันทรงคุณค่า ที่เหล่าบรรดานักผจญภัยทั้งหลายต่างตั้งเป้าหมายให้มาสัมผัสให้ได้สักครั้งในชีวิต สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียว สุดยอดรายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และไปร่วมไขความลับของผืนป่าในอุทยานของประเทศไทย ในวันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางเข้าป่าสูง ไปศึกษาแหล่งความรู้ธรรมชาติวิทยากันที่อุทยานแห่งชาติภูเรือ สถานที่แห่งความตะการตาของธรรมชาติ เราจะไปร่วมกันไขที่มาของชื่อภูเรือ ที่ชาวบ้านเรียกขานกันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน และไปร่วมสำรวจเรื่องราวทางธรณีวิทยาอันเป็นเอกลักษณ์ของผืนป่าแห่งนี้กันแบบเจาะลึก ร่วมรับชมความงดงามของสวนหิน ลานหิน ลักษณะแปลกตาจำนวนมาก ที่ถูกรังสรรค์ปั้นแต่งจากธรรมชาติอย่างวิจิตรบรรจง จนเกิดเป็นตำนานที่กล่าวขานถึงรูปทรงที่แปลกตาของเหล่าบรรดาแท่นหินบนภูเรือ นอกจากนี้เราจะพาไปชมความงดงามของแหล่งต้นน้ำลำธารที่ซ่อนตัวลึกกลางป่าที่น่าหลงไหล มันคือแหล่งกำเนิดสายน้ำที่ไหลลดหลั่นลงมาผ่านโขดหินต่างๆ เพื่อหล่อเลี้ยงพันไม้สัตว์ป่าและผู้คนด้านล่างมาตั้งแต่โบราณ ความสง่างามของขุนเขาแห่งนี้ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านได้สัมผัสกันแล้ว ไปรับชมกันได้เลยค่ะ กับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติภูเรือค่ะ
จะเป็นฟากฟ้านภากาศสำหรับขุนเขาได้ยื่นเหยียดไปเสียดฟ้า หรือจะเป็นห้วงมหาสมุทรอันเวิ้งว้างไพศาล อันมีมหาบรรพตทอดตัวแอ่นโค้ง ประดุจท้องมหานาวา และชะโงกผาดูได้ดังหัวเรือ อันเป็นที่ประดิษฐานแม่ย่านาง จินตนาการแต่ปางก่อนณดินแดนอีสานตะวันตกเฉียงเหนือแห่งนี้ มองเห็นความลึกลับของเทือกเขาสลับซับซ้อน ที่ถูกหมู่เมฆหมอกพัดปกคลุมราวกับเกลียวคลื่นแห่งมหาสมุทร พัดกระหน่ำไปยังมหานาวาที่ไม่สะทกสะท้านต่อพลังที่ถาโถมมานี้เอง เป็นที่มาของชื่อภูเรือ อันประกอบไปด้วยเทือกเขาภูเรือ เชื่อมต่อกับภูมะเฟือง และภูกุ เป็นรูปสามเหลี่ยมโอบล้อมแอ่งหุบเขาตรงกลาง นี่คืออุทยานแห่งชาติภูเรือ ในทางภูมิศาสตร์ คณะกรรมการภูมิศาสตร์แห่งชาติได้แบ่งภูมิลักษณะผสมกับอัตลักษณ์ทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของจังหวัดต่างๆในประเทศไทยออกเป็น 6 ภูมิภาค คือภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้ แต่ในทางภูมิประเทศและภูมิสันฐาน จากรายงานเรื่องธรณีวิทยาประเทศไทยพุทธศักราช 2550 โดยกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้แบ่งลักษณะภูมิประเทศของไทย โดยใช้ภูมิสันฐานหรือลักษณะความสูงต่ำของพื้นที่ โครงสร้างทางธรณีวิทยา การเรียงลำดับของชั้นหินต่างๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาจากอดีตกาลถึงปัจจุบัน ของสภาวะธรรมชาติ หิน ดิน ป่าเขาลำเนาไพร ชีวิตพืชและสัตว์ ทรัพยากรธรรมชาติ แร่ธาตุ แหล่งน้ำลำธาร อันเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงอยู่ของทุกชีวิตอย่างยั่งยืน ดังนั้นจึงได้แบ่งลักษณะภูมิประเทศและภูมิสันฐานของไทยออกเป็น 8 บริเวณ คือ 1. บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกตอนบน 2. บริเวณที่ราบลุ่มภาคกลาง 3. เทือกเขาเลยเพชรบูรณ์ 4. บริเวณภาคตะวันออก 5. บริเวณที่ราบสูงโคราช 6. บริเวณภาคตะวันตกตอนล่างและภาคใต้ 7. บริเวณอ่าวไทย และ 8. บริเวณทะเลอันดามัน 20 จังหวัดทั้งหมดในภาคอีสาน รวมทั้งจังหวัดเลยอยู่ในพื้นที่ภูมิประเทศและภูมิสันฐาน บริเวณที่ราบสูงโคราช ด้านขวาสุดตอนบนของแผนที่ประเทศไทย แต่ที่จริงแล้วที่เรียกว่าที่ราบสูงโคราชนั้น ก็มิได้มีความสูงถึงระดับที่จะเป็นที่ราบสูงอย่างแท้จริงในทางนิยามทางวิชาการ เพราะข้อกำหนดภูมิลักษณะที่ราบสูงตามศัพท์ภูมิศาสตร์ของราชบัณฑิตยสถาน ที่ราบสูงจะต้องมีความสูง 300 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางขึ้นไป แต่ที่ราบสูงโคราช มีความสูงเฉลี่ยไม่เกิน 200 เมตร แต่จะมีภูเขายอดราบที่มีความสูง 800 ถึง 1,300 เมตรอยู่เฉพาะแห่งเท่านั้น เช่นที่เห็นบนยอดหลังแปของภูกระดึงจังหวัดเลย ที่ราบสูงโคราช จึงเป็นที่ราบเรียบเป็นส่วนใหญ่ ที่ยกตัวสูงขึ้นเทียบกับบริเวณรอบๆ สูงประมาณ 130 ถึง 250 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ครอบคลุมพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด 150,000 ตารางกิโลเมตร เทือกเขาเพชรบูรณ์และดงพญาเย็น เป็นขอบทิศตะวันตกของที่ราบสูงโคราช ลาดเทไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ขอบทิศใต้เป็นทิวเขาสันกำแพงและพนมดงรัก เป็นขอบเขาสูงชัน เอียงเทไปหาแอ่งทางทิศเหนือ ขอบแอ่งทางเหนือและตะวันออกเป็นเทือกเขาในประเทศลาว ตรงกลางของที่ราบสูงโคราชเป็นแอ่งแผ่นดิน มีเทือกเขาเตี้ยๆ คือเทือกเขาภูพาน รูปโค้ง พระจันทร์เสี้ยว ผ่านกลาง ทำให้เกิดเป็นสองแอ่งแผ่นดิน แอ่งแผ่นดินตอนบนเรียกว่าแอ่งสกลนคร หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าแอ่งอุดรสกลนคร พื้นที่ 17,000 ตารางกิโลเมตร อยู่ระหว่างด้านเหนือของทิวเขาภูพานกับแม่น้ำโขง สูงเฉลี่ย 140-180 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง มีลำน้ำหรือแม่น้ำสายสั้นๆ คือลำน้ำสงคราม ลำน้ำเลย และลำน้ำเหืองไหลไปสู่แม่น้ำโขง แอ่งแผ่นดินส่วนล่างลงมาเรียกว่าแอ่งโคราช หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแอ่งโคราชอุบล มีอาณาเขต 33,000 ตารางกิโลเมตร กว้างกว่าแอ่งสกลนคร2 เท่า มีแม่น้ำมูลและลำน้ำสาขา คือแม่น้ำชี แม่น้ำปาว และแม่น้ำพอง ไหลผ่านไปลงแม่น้ำโขง แต่จะมีน้ำท่วมสองฝั่งลำน้ำเหล่านี้ในหน้าฝน เพราะเป็นที่แอ่งต่ำ น้ำจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงไม่สะดวกรวดเร็วนัก พอถึงหน้าแล้งน้ำก็จะระเหยหายไปอย่างรวดเร็ว กลายเป็นทุ่งโล่งดินกร่อย ทุ่งใหญ่ที่สุดคือทุ่งกุลาร้องไห้ ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ศรีสะเกษและยโสธร ธรณีวิทยาจังหวัดเลย อันเป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติภูกระดึงและภูเรือ มีอาณาบริเวณอยู่ในขอบตะวันตกเฉียงเหนือของที่ราบสูงโคราช และขณะเดียวกันก็ครอบคลุมไปยังแถบตะวันออกของภูมิประเทศและภูมิสันฐาน บริเวณเทือกเขาเลยเพชรบูรณ์ อุทยานแห่งชาติภูเรืออยู่เหนืออุทยานแห่งชาติภูกระดึงขึ้นไป ในทางธรณีวิทยาจัดว่าอยู่ในภูมิประเทศเทือกเขาเลยเพชรบูรณ์ต่อเนื่องกับที่ราบสูงโคราช สำหรับการจัดเข้ากลุ่มป่า ป่าภูเรือก็อยู่ในกลุ่มป่าภูเขียวน้ำหนาว ย้อนสู่อดีตดึกดำบรรพ์ได้ถึงมหายุคเมโซโซอิก 251 ล้านปีถึง 65 ล้านปี ชั้นหินตะกอนธรณีไทยในมหายุคนี้ พบทั้งที่เกิดจากการตกตะกอนในทะเล และการตกตะกอนบนภาคพื้นทวีป ชั้นหินที่เกิดจากการตกตะกอนในทะเลจะพบแผ่กระจายในภาคเหนือ ภาคตะวันตกและภาคใต้ ส่วนชั้นหินที่เกิดจากการตกตะกอนบนภาคพื้นทวีป ก็พบในภาคใต้ บางพื้นที่ในภาคตะวันตก และพบโดยทั่วไปในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งพบที่ภูเรือนี้ด้วย ธรณีภูเรือเป็นหินตะกอนที่เกิดจากการสะสมตัว ส่วนที่เป็นภาคพื้นทวีป จัดอยู่ในกลุ่มหินที่เรียกชื่อว่า กลุ่มหินโคราช ซึ่งแยกย่อยออกตามอายุเป็น 9 หมวดหิน เรียกชื่อเรียงจากอายุมากไปถึงอายุน้อย คือ 1. หมวดหิน ห้วยหินลาด 2. หมวดหินน้ำพอง 3. หมวดหินภูกระดึง 4. หมวดหินพระวิหาร 5. หมวดหินเสาขัว 6. หมวดหินภูพาน 7. หมวดหินโคกกรวด 8. หมวดหินมหาสารคาม และ 9. หมวดหินภูทอก การสำรวจทางธรณีวิทยาพบว่า หมวดหินเหล่านี้มิได้เรียงตัวกันต่อเนื่องตามลำดับ แต่ก็มาทีหลังยุคเพอร์เมียนและยุคไทรแอสซิก เป็นช่วงเวลาที่เข้ายุคจูราสสิกพอดี ราวๆ 200 ล้านปีถึง 65 ล้านปีเรื่อยมา ช่วงเวลาเดียวกันที่พบไดโนเสาร์เติบโตท่องแดนอีสานในย่านโคราช ขอนแก่น และกาฬสินธุ์ สวนหิน ลานหิน และโขดหิน ลักษณะแปลกตา รูปทรงสุดแต่จะจินตนาการ มากมายกระจายอยู่เป็นจุดๆบนยอดภูเรือ บ่งบอกพลังธรรมชาติและกาลเวลาที่ส่งอิทธิพลกัดกร่อนเทือกเขาหินทรายชั้นต่างๆ ที่ร่วงหล่นพังทลายลงไปก็กลายเป็นหินกรวดทรายเบื้องล่าง ที่แข็งแรงทนแรงกัดกร่อนของน้ำลมและสภาพอากาศที่ผันผวนมานานนับล้านปี ก็คงทรงรูปทรงให้เห็น จนชาวบ้านสืบตำนานมาเล่าขานเป็นเรื่องอธิบายลักษณะรูปทรงโขดหินต่างๆบนภูเรือนี้ได้จนวันนี้ กาลครั้งหนึ่ง นานมากแล้ว ดินแดนแถบนี้เคยมีชื่อเรียกว่าภูทุ่ง เจ้าเมืองภูทุ่งมีสัมพันธไมตรีสนิทแนบแน่นกับเจ้าเมืองภูครั่ง อันเป็นเมืองแห่งมิตรไมตรีใกล้เคียงกัน เจ้าเมืองภูทุ่งไปสู่ขอพระธิดาแห่งเมืองภูครั่งให้แก่พระราชโอรส ขันหมากไปเกอร์ เพราะพระราชธิดาแห่งเมืองภูครั่งมีคนรักอยู่แล้ว และได้หนีไปเสียแล้ว พานขันหมากจึงถูกทิ้งไว้กลายเป็นหินพานขันหมาก ดังปรากฏอยู่ณป่าภูทุ่งภูครั่ง ซึ่งกลายเป็นภูเรือในปัจจุบัน หินที่ภูเรือจัดเป็นหินในยุคหินโคราช เป็นหินตะกอนทั้งจากน้ำทะเลและน้ำจืด ผสมกับดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำในยุคดึกดำบรรพ์ ก่อนจะมีประวัติศาสตร์ดินแดนสุวรรณภูมินับหลายร้อยล้านปีสำหรับหินพานขันหมากและหินในบริเวณรอบๆพื้นที่นี้ ชื่อทางวิชาการธรณีวิทยาจัดอยู่ในหน่วยหินเขาพระวิหาร อันเป็นชื่อหน่วยย่อยของกลุ่มหินโคราช ผู้ตั้งชื่อหน่วยหินเขาพระวิหารเป็นนักธรณีวิทยาสองคน คืออาจารย์นิธิพัฒน์ชาลีจันทร์และอาจารย์ดิ้นบุญนาค ตั้งชื่อนี้เมื่อปี 2497 ตามลักษณะหินที่พบบริเวณเขาพระวิหาร และได้ยกสถานะเป็นหมวดหินพระวิหารในปีพุทธศักราช 2507 หมวดหินพระวิหารไม่ว่าจะที่ภูเรือที่ภูกระดึง หรือที่เขาพระวิหาร หรือจะที่ใดก็มีลักษณะแบบเดียวกัน จะมีลักษณะเฉพาะแตกต่างไปจากอีก8หมวดหินที่อยู่ภายใต้กลุ่มหินโคราชกลุ่มเดียวกันนี้ ธารน้ำขนาดเล็กเกิดขึ้นในอุทยานแห่งชาติภูเรือ ค่อยๆสะสมน้ำจากฟ้า ไหลรินเป็นลำธาร ผ่านโขดหินและภูผาใหญ่น้อยตามรายทาง ค่อยๆสะสมทีละน้อยทีละน้อย เป็นลำธารลำห้วยกว่า10สาย ไหลผ่านพื้นที่อุทยาน 120.84 ตารางกิโลเมตร ตกลงสู่ที่ต่ำ ต้นน้ำลำธารทั้งหลาย อันมีต้นกำเนิดบนเทือกเขาอันซับซ้อนของอุทยานแห่งชาติภูเรือ ไหลลงสู่ลำห้วย เป็นลำน้ำหลายสายที่หล่อเลี้ยงชีวิตชุมชนและผู้คนเบื้องล่าง ให้ชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่อดีตกาล ต่อเนื่องยั่งยืนมาจนถึงทุกวันนี้ ความอุดมของป่า ความสง่าของขุนเขา และความรักในสรรพชีวิตที่หลากหลาย ท่ามกลางสายเมฆและเกลียวหมอกที่ฟุ้งกระจาย ให้ความเย็นเยือกสงบงามตลอดปี จนภูเรือได้ชื่อว่าเป็นขุนเขาที่มีความหนาวเย็นที่สุดในประเทศไทย ความสนใจเป็นพิเศษต่อภูเรือ เริ่มในปี 2519 13 ปีหลังจากภูเรือได้รับการประกาศสถานภาพเป็นป่าถาวรของชาติโดยทางการจังหวัดเลยเสนอให้เร่งจัดการอนุรักษ์ป่าเขาภูเรือไว้ ให้เป็นอุทยานแห่งชาติ เพราะความงามและความสมบูรณ์ของธรรมชาติอันหลากหลาย ทั้งป่า เขา แหล่งน้ำ ทิวทัศน์ สภาพอากาศ และแหล่งความรู้ทางธรรมชาติวิทยา จากนั้นจึงได้มีการสำรวจภูเรือ ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอภูเรือและอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย ในที่สุดกรมป่าไม้จึงได้จัดการให้ประกาศจัดตั้งภูเรือเป็นอุทยานแห่งชาติอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2522 ความคิดเรื่องการอนุรักษ์ป่าแหล่งต้นน้ำลำธารและธรรมชาติภูผาและความหลากหลายทางชีวภาพในประเทศไทย เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากหลายประเทศในโลก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ที่ตื่นตัวปกป้องธรรมชาติประกาศจัดตั้งอุทยานแห่งชาติกันมากก่อนหน้าประเทศไทย จนกระทั่งมาถึงสมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ที่เห็นความสำคัญและเริ่มทำงานอย่างจริงจัง รัฐบาลได้ตั้งคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติขึ้นในปีพุทธศักราช 2502 แล้วสำรวจ ศึกษา รวบรวมข้อมูลความรู้ ตกลงเลือกพื้นที่ที่ควรได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติกลุ่มแรก รวม 14 แห่งก่อน โดยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกก่อนใคร ในปี 2505 จังหวัดเลยได้ภูกระดึงติดอยู่ในกลุ่ม 14 อุทยานแห่งชาติกลุ่มแรก แต่ไม่ได้มีชื่อภูเรือติดกลุ่มไปด้วย ต้องรอนานถึง 17 ปี กว่าที่ภูเรือจะได้เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 16 แห่งราชอาณาจักรไทย
ถึงแม้ว่าอุทยานแห่งชาติภูเรือจะไม่ได้ถูกคัดเลือกให้จัดตั้งขึ้นเป็นอุทยานแห่งชาติเป็นอันดับแรกๆแต่สุดท้ายแล้วคุณค่าของผืนป่าแห่งนี้ก็ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานในประเทศไทยที่ได้ร่วมกันแบ่งปันความอุดมสมบูรณ์ระหว่างมนุษย์และธรรมชาติอย่างยั่งยืนควรค่าแก่การศึกษาและอนุรักษ์อย่างยิ่งเลยล่ะค่ะแล้วกลับมารับชมความสดใสของดอกไม้แห่งภูเรือเส้นทางศึกษาป่าหินและชมวิวทิวทัศน์บนพื้นที่ยอดสูงของภูเรืออันเป็นเอกลักษณ์ที่ดึงดูดเหล่านักผจญภัยจากทั่วโลกกันในครั้งหน้านะคะในรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติภูเรือ มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ